พระพุทธศาสนาเนี่ย มีองค์ประกอบอยู่ห้าประการหนึ่งมีศาสดาคือพระพุทธเจ้า สองมีพระธรรมคำสอนคือพระไตรปิฎก สามมีศาสนบุคคลภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสี่มีศาสนสถานคือวัดป่าหลัง สิ่งในก่อสร้างในวัดก็คืออุโบสถศาลากุฏิ
แล้วมันเป็นครับสำคัญ
ห้ามีศาสนพิธี ถ้าจะเจริญก็ห้าประการนี้ต้องเจริญ ถ้าเสื่อมห้าประการนี้ต้องเสื่อม ศาสนาพิธีมันเป็นอะไร เดี๋ยวหาเวลาหลายๆเนาะ แต่เราพอติดจักสองสามชั่วโมงเนาะใหญ่สิว่าเรียกตั้งแต่ศาสนาพิธีมันติดมันผิดเนาะ เออแต่เราพอบอกกันแล้วว่าน่าจะมีดอกอาตันเนี่ยมันจะว่ามา เนี่ยมันเพื่อนที่สุดเราก็จะรอเมื่อวานเรา ผมเป็นชื่อนี่ละ ทีนี้ที่โครงการที่หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเจ้าอำเภอ รองอำเภอพระสังฆาธิการร่วมกันทำ หลวงพ่อว่าสำคัญที่สุด ว่าได้จำนี้ได้ยัง ว่าเขาไปบ้านนั้นบ้านนี้บ้านนั้นบ้านนี้ ดีที่สุดธรรมสัญจร ย่างไปหน่อยมากวัดบ้านนี้เอาเจ้าว่าเขาต้องกระตือรือร้น ญาติโยมชาวบ้านต้องกระตือรือร้น มาซอยพัฒนา วัดเป็นหลักมาปัดมากวด ทำความสะอาดให้ชาวบ้านแตกตื่นกันมาทำบุญ เขาเรียกว่าธรรมสัญจรไปบ้านไหนเกิดบุญมางานนี้นี่